สวัสดีครับ พายแมชชีน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่หน้างาน ที่ทองหล่อเหมือนเช่นเคยนะครับผม อัปเดตหน้างานนะครับ วันนี้ก็กดเสาเข็มได้หกต้นนะครับผม หลังจาก กด เข็มเลิกทำพิธีเลิกไปนะครับ วันนี้ก็กดเสาเข็มได้หกต้นนะครับผม นี่ครับ อยู่กลางคอนโดนะครับผมใจกลางเมืองคอนโดเลย เนี่ยครับ เข็มท่อนนี้ก็หักนะครับเนี่ย เพราะว่ามองไม่เห็นนะครับผม เครนลากนะครับมันอยู่ไกล เครนลากแล้วมัน ซ้อนกันสองชั้นนะครับเนี่ย ลากแล้วตกลงพื้นนะครับก็เลยเดาะหักเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มันเอายากนะครับก็มีอุบัติเหตุกันมั่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันสุดวิสัยนะครับผม อันนี้ก็รถ เพิ่งมาส่งนะครับ วันนี้กดไปหกต้นก็หมดไปเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วนะครับผมวันนี้ วันอาทิตย์หยุดนะครับ หน้างานไม่ให้ทำนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ มีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับ ยิ่งในเมืองแบบนี้นะครับ ใจกลางคอนโดแบบนี้จำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้ เครื่องกดเสาเข็มเท่านั้นครับผม เพราะเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับผม เจาะก็เสียงดังนะครับตอกก็เสียงดังนะครับผม ต้องกดเท่านั้นนะครับ นี่ครับผม นี่ครับข้อดีของ การกดเสาเข็มนะครับ อยู่ใกล้ เขตแดนอย่างเงี้ยครับติดติดเลยครับเนี่ย ติดกับคอนโดเลยนะครับติดกับรั้วรอบ เนี่ยนอกสังกะสีนี่ก็เป็นบ้านครับ ต้องกดเท่านั้นนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับเนี่ยผมทำงานกัน เครื่องกดนี่ทำงานเงียบนะครับ เครื่องไฟก็ซื้อมาใหม่ครับเนี่ย เป็นแบบ New Soundproof นะครับ รุ่นใหม่นะครับ เก็บเสียงนะครับผม Soundproof นะครับเก็บเสียงนะครับ เสียงมันเงียบนะครับผม อะไรก็ต้องเงียบหมดนะครับในเมือง จะได้ ไม่รบกวนสมาธิใครนะครับผม งานก็ราบรื่นนะครับ ไม่มีการฟ้องร้องกันนะครับผม มีวินัยในการทำงานนะครับผม สมควรจะใช้รูปแบบไหนอย่างไรนะครับ ไม่ให้กระทบกระทั่งกันนะครับผม ตอบโจทย์นะครับ เครื่องกดเสาเข็มนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพครับ คลิปของผมก็ไม่มีตัดต่อนะครับ สดๆกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ เอาไว้เจอกันนะคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้พอสังเกตเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม บ๊ายบายครับ